สวัสดีครับ เซอร์ไพรซ์ครับ เซอร์ไพรซ์ เพราะหลังจากเงียบหายไม่มี iOS Beta มาให้ทดสอบไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา อยู่ๆวันนี้ Apple ก็ปล่อย iOS สิบสามจุดห้า Beta สาม สำหรับนักพัฒนา และ iOS สิบสามจุดห้า Beta สอง สำหรับผู้ใช้ทั่วไป ออกมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย งงเด้ งงเด้กันไปทั่วโลกครับ เพราะที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ Apple ปล่อย iOS สิบสามจุดสี่จุดหนึ่ง ตัวเต็ม มาให้ผู้ใช้ทั่วโลกได้อัปเดตได้ใช้งานกันไปครับ ตามมาด้วย iOS สิบสามจุดสี่จุดห้า ที่ปล่อยออกมา สอง เวอร์ชันให้ทดสอบกัน นั่นคือ Beta หนึ่ง และ Beta สอง และผู้ใช้ก็รอคอยให้ iOS สิบสามจุดสี่จุดห้า Beta สาม ตามออกมาครับ แต่ปรากฏว่าอยู่ดีๆ ก็ปล่อย iOS สิบสามจุดห้า Beta สาม สำหรับนักพัฒนา และ iOS สิบสามจุดห้า Beta สอง สำหรับผู้ใช้ทั่วไป ออกมาให้ทดสอบมาให้อัปเดตกันแบบงงๆเฉยเลยครับ สำหรับสาเหตุที่อยู่ๆ ต้องข้ามเวอร์ชันด้วย ซึ่งนี่ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยๆ และก็อาจจะกลายเป็นปริศนาชั่วนิรันดร์ครับ เพราะที่ผ่านมา Apple ไม่เคยให้เหตุผลอธิบายเหมือนกันครับ ซึ่งการข้ามเวอร์ชันแบบนี้อาจจะทำให้เราไม่ได้เห็น iOS สิบสามจุดสี่จุดห้า ตัวเต็ม ออกมาให้ผู้ใช้ทั่วโลกได้อัปเดตกันแล้วครับ แต่คงจะข้ามไปที่ iOS สิบสามจุดห้า ตัวเต็ม ที่อาจจะออกมาในอนาคตอันใกล้นี้ แต่ก็ยังบอกไม่ได้นะครับ ว่าเมื่อไหร่ เพราะทั้งหมดนี้ขึ้นกับ Apple ครับ สัปดาห์หน้าอาจจะมี iOS สิบสามจุดห้า ตัวเต็มออกมาเลยก็เป็นได้ครับ หรืออาจจะมี Beta สี่ ตามออกมา ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ สำหรับ iOS สิบสามจุดห้า นั้นรองรับเครื่องในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้ครับ เพื่อนๆที่ต้องการติดตั้งและทดสอบ iOS สิบสามจุดห้า Beta สามารถดูวิธีลงทะเบียนติดตั้งได้ฟรี ได้จากลิงก์ท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ในการอัปเดตครั้งนี้บนเครื่องที่ติดตั้ง iOS สิบสามจุดสี่จุดห้า Beta สอง ขนาดไฟล์ในการอัปเดตเป็น Beta สาม ไม่ใหญ่มากครับ บน iPhone สิบเอ็ด Pro Max ขนาดไฟล์อัปเดตอยู่ที่ สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดหนึ่ง เมกะไบต์ บน iPhone สิบ อยู่ที่ สองร้อยสิบสองจุดสี่ เมกะไบต์ และบน iPhone เอส อี รุ่นแรกอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดแปด เมกะไบต์ ของเพื่อนๆ ขนาดไฟล์อัปเดตเท่าไหร่กันบ้างครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ เราไปอัปเดตแล้วไปชมกันครับ การกระโดดข้ามเวอร์ชันในครั้งนี้ มีอะไรใหม่ มีอะไรเปลี่ยนไปจากเดิมบ้าง ไปกันครับ ฝากเพื่อนๆกดปุ่มติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิป และอย่าลืมกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อให้ YouTube แจ้งเตือนทันทีที่มีคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ภายหลังการอัปเดต หมายเลขบิวใหม่ของ iOS สิบสามจุดห้า Beta สาม สำหรับนักพัฒนา และ iOS สิบสามจุดห้า Beta สอง สำหรับผู้ใช้ทั่วไปคือ หนึ่ง เจ็ด เอฟ ห้า ศูนย์ ห้า สี่ เอช ครับ การอัปเดตในครั้งนี้มาพร้อมกับคุณสมบัติใหม่หลายอย่างครับ เราไปเริ่มกันที่การสแกนใบหน้าแบบ สาม มิติด้วย Face ID ในช่วงปัญหาเรื่องสุขภาพที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ทำให้ผู้ใช้ที่สวมใส่หน้ากาก ไม่สามารถสแกนด้วย Face ไอ ดี ได้ครับ แม้จะมีวิธีพลิกแพลง เอาหน้ากากพับครึ่งมาแปะ แล้วตั้งค่าสแกนใบหน้าใหม่ แต่ก็ไม่ได้ผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้กับหน้ากากได้บางรุ่น และโดยรวมๆแล้วก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างอยู่ดีครับ ใน iOS สิบสามจุดห้า นี้ Apple ไม่ได้ปรับให้ Face ไอ ดี สามารถสแกนใบหน้าผ่านหน้ากากได้นะครับ เพราะความปลอดภัยของข้อมูลส่วนบุคคล ยังเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆสำหรับ Apple ครับ แต่ Apple ปรับให้การใช้งานสะดวกขึ้นง่ายขึ้น โดยใน iOS เวอร์ชันก่อนหน้านี้เมื่อเริ่มสแกนด้วย Face ไอ ดี ไม่ผ่าน แล้วข้อความด้านบนจะแสดงข้อความว่าปัดขึ้นเพื่อปลดล็อก เพื่อให้เราปัดหน้าจอขึ้นแล้วปลดล็อกด้วยตัวเลขรหัสผ่านแทนครับ แต่ใน iOS สิบสามจุดห้า ทันทีที่ Face ไอ ดี ตรวจพบว่าเราใส่หน้ากาก ระบบจะข้ามการสแกนใบหน้าไปเลยครับ ไม่มีการสั่นแจ้งเตือน แต่แสดงข้อความปัดขึ้นเพื่อปลดล็อก เพื่อให้เราปัดแล้วป้อนรหัสตัวเลขได้ทันทีครับ ซึ่งจริงๆ การทำงานในส่วนนี้ต่างจากเดิมแค่เสี้ยววินาทีเท่านั้นครับ แต่ Apple ก็ปรับปรุงเพื่อความสะดวกในการใช้งานให้ง่ายขึ้นเร็วขึ้น ให้สอดคล้องและรับมือกับสถานการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นทั่วโลกในตอนนี้ครับ จากนี้ไปเวลาที่เราสวมใส่หน้ากากแล้วสแกนด้วย Face ไอ ดี ก็ไม่ต้องเสียเวลาสแกน แต่สามารถปัดขึ้นเพื่อป้อนรหัสผ่านเพื่อปลดล็อกเครื่องได้ทันทีครับ การอัปเดตถัดมาก็สำคัญไม่แพ้กันครับ และเป็นประโยชน์มากๆ โดยก่อนหน้านี้ Apple และ Google ได้ออกแถลงความร่วมมือร่วมกันในการพัฒนาคุณสมบัติ Contact Tracing หรือการติดตามผู้ติดเชื้อ หรือใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยการเพิ่ม เอ พี ไอ Application Programming Interface หรือส่วนเชื่อมต่อในการพัฒนาโปรแกรมพัฒนาแอป เพื่อให้แอปต่างๆนำข้อมูลไปใช้ได้ และป้องกันการแพร่ระบาดของโรคครับ โดยใน iOS สิบสามจุดห้า Apple ได้เพิ่มสวิตช์เปิดปิด โควิด สิบเก้า Exposure Notification เข้ามาแล้วครับ เราไปดูการทำงานของคุณสมบัตินี้กันเลยครับ เมื่อเพื่อนๆเปิดเข้าไปที่การตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะความเป็นส่วนตัว แตะสุขภาพ เพื่อนๆจะเห็นคำสั่ง โควิด สิบเก้า Exposure Notification แสดงขึ้นมาครับ ซึ่งตอนนี้คำสั่งยังไม่แปลเป็นภาษาไทยนะครับ เมื่อแตะเปิดเข้าไป ก็จะเห็นสวิตช์ในการเปิดและปิดการใช้งานคุณสมบัตินี้ครับ การทำงานของคุณสมบัตินี้ ทันทีที่เราเปิดสวิตช์เพื่อใช้งาน เมื่อ iPhone หรือ Android เครื่องอื่นๆ ที่เปิดใช้คุณสมบัติเดียวกัน มาอยู่ใกล้ๆกัน ไม่ว่าจะรู้จักกันหรือไม่ iPhone ของเราและเครื่องอื่นๆที่อยู่ใกล้กัน จะส่งสัญญาณบลูทูธเพื่อแชร์หมายเลขประจำตัวของผู้ใช้ของเราที่สร้างขึ้นแบบสุ่ม โดยแชร์กับโทรศัพท์เครื่องอื่นๆรอบตัว และเก็บข้อมูลการพบเจอการใกล้ชิดเก็บเอาไว้ครับ ซึ่งข้อมูลนี้มีประโยชน์มากๆ เพราะในภายหลังถ้ามีการพบว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่ง มีการติดเชื้อขึ้นมาจากข้อมูลที่เก็บไว้นี้ ก็จะสามารถแจ้งไปยังผู้ที่เคยใกล้ชิดกับผู้ป่วยให้ทราบทันที เพื่อเข้าตรวจรักษาได้อย่างทันท่วงทีครับ โดยการเก็บข้อมูลนี้ไม่ได้เก็บเพียงแค่ สอง เครื่องนะครับ แต่ละวัน แต่ละชั่วโมง แต่ละวินาที เราเจอใครบ้าง พบเจอกับใคร ใกล้ชิดกับใคร ก็จะมีการเก็บข้อมูลทั้งสองฝั่ง กระจายออกเป็นวงกว้าง ทำให้เวลามีการพบผู้ป่วย ก็จะสามารถแจ้งเตือนไปยังบุคคลที่เกี่ยวข้อง บุคคลที่ใกล้ชิดได้ทันที เพื่อทำการตรวจสอบรักษา และลดการแพร่กระจายของเชื้อนั่นเองครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่แชร์นี้ เป็นข้อมูลที่สร้างขึ้นแบบสุ่ม ไม่มีการระบุตัวตนของเราจริงๆ ติดตามตัวไม่ได้ ไม่มีข้อมูลตำแหน่ง ไม่มีข้อมูลส่วนตัวใดๆทั้งสิ้น และยังมีการเข้ารหัสข้อมูลทั้งหมด เพื่อความปลอดภัยอีกด้วยครับ ที่สำคัญ ข้อมูลทั้งหมดจะถูกลบโดยอัตโนมัติหลังผ่านไป สิบสี่ วัน ตามระยะเวลาการกักตัวเพื่อป้องกันการแพร่เชื้อนั่นเองครับ คุณสมบัตินี้เราสามารถเลือกที่จะเปิดหรือปิดได้นะครับ แต่แนะนำว่าควรเปิดใช้คุณสมบัตินี้ครับ โดยทั้ง Apple และ Google แจ้งว่า ในวันศุกร์ที่จะถึงนี้จะมีการแชร์ตัวอย่างโค้ดในการเขียนและพัฒนาแอป เพื่อให้นักพัฒนาสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาผ่านระบบนี้ได้ครับ และถ้ามีแอปที่ทำงานร่วมกับคุณสมบัตินี้ออกมาเมื่อไหร่ ผมจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันเลยครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆ แต่สำคัญและน่าสนใจมากๆในการอัปเดตเป็น iOS สิบสามจุดห้า Beta สาม สำหรับนักพัฒนา และ Beta สอง สำหรับผู้ใช้ทั่วไปครับ นอกจากคุณสมบัติใหม่ที่เพิ่มเข้ามานี้ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะมีผลกับความเร็วและแบตเตอรี่อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปทดสอบต่อกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ